มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมตัวรอได้เลยเยียวยาเกษตรกรรอบสองมาแน่ เตรียมตัวรอได้เลยใครรอลุ้นรับเงินรอบใหม่ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงเรื่องการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาโดยมอบหมายให้นายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานร่วมกับกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยสั่งการให้นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรเตรียมพร้อมสำหรับการเยียวยาเกษตรกรเพื่อให้เกิดความรวดเร็วสามารถเสนอให้รัฐบาลพิจารณาได้ทันทีที่รัฐบาลมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนแล้วนายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรสสก.ในฐานะนายทะเบียนตรวจสอบรายชื่อเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนในโครงการเยียวยาเกษตรเมื่อปี สองห้าหกสาม พบว่ามีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกือบ แปด ล้านรายได้รับเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกรโดยตรงเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนระหว่างเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม สองห้าหกสาม นายทองเปลวกล่าวว่าในรอบนี้เน้นจัดทำฐานข้อมูลเกษตรกรให้ครอบคลุมเกษตรกรรายใหม่และที่ตกหล่นให้สามารถลงทะเบียนเกษตรกรเพื่อรับสิทธิเยียวยาได้ครบถ้วนโดยต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบที่ดำเนินการครั้งแรกนั้นสสก.ในฐานะนายทะเบียนได้จัดส่งรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและได้ตรวจสอบแล้วให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรกว่า หนึ่งแสนล้านบาท นายทองเปลวกล่าวต่อว่ากระทรวงเกษตรพัฒนาปฏิรูปการบริหารและการบริการด้วยเทคโนโลยีเช่นจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติมี Big Data ทำให้มีฐานข้อมูลเกษตรกรพร้อมดำเนินการในทุกภารกิจจากโครงการช่วยเหลือเกษตรกรกลางปีที่แล้วสามารถส่งฐานข้อมูลเกษตรกรให้ธกส.ภายใน ห้า วันทำการหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติช่วยเหลือเกษตรกรโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรห่วงใยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบระลอกใหม่และย้ำให้ช่วยเหลือเร็วที่สุด เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะเพื่อรอลุ้นสิทธิเยียวยาเกษตรกรรอบสองได้ตามช่องทางต่างๆ ห้า ช่องทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง แอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลหรือฟาร์มบุ๊ก สอง เกษตรกรด้านพืชชาวนา ชาวสวนและหม่อนไหมที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร สาม เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ สี่ เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ห้า เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือชาวประมงที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมง ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามทูเดย์ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ